แก้ไม่สำเร็จครับนครนครเข้ามาไหลเล่นโตโอ้โหยิงติดไกลมาก ได้จบแทบจะจ่อๆเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหเสียดายเลยครับ แหมต้องบอกเพื่อนใจเย็นหน่อยครับ ดูครับแทงตามช่องมาแล้วโอ้โหแปรจ่อๆครับ แต่ก็ยังตรงตัวไกลมากอยู่ครับ
ยิงเข้าไปอีกทีหนึ่งเรนาโต เรซินให้มานครจะอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ยังติดผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดก่อนนะครับจังหวะล้มไปจังหวะนี้ครับเหมือนกับไปโดนเรนาโตอัดอัดไว้นิดนึงครับจังหวะนี้ของห้องเย็นท่าข้ามอิทธิพล
นี่ครับโดน ขวางไว้ครับอิทธิพลลุ่งแจ้งครับ โกเมสนี่ตัวหนาตับมาเลยครับ
คือเก่าประสบการณ์นะครับดีกรีดาวซันโวฟุตซอลลีกมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังอยู่ไทยอยู่นะครับยังไม่ได้ไปค้าแข้งที่ประเทศอื่นๆนะครับ
สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีหน้าของโค้ชเอกก็ยังแบบนี้ครับโอ้โหเป็นคนที่ยิ้มยากอยู่แล้วครับ ลูกเกมตึงๆอย่างนี้เครียดเหมือนกันครับ
อย่าเรียกชื่อผมเหอะ
คือความกดดันอยู่ที่ห้องเย็นท่าข้ามมากกว่านะครับเพราะว่าห้องเย็นท่าข้ามเองก็ต้องการที่จะขึ้นไปลุ้นแชมป์นะครับ
คุณย่า อย่าเรียกชื่อผมเลยคุณย่า
นี่ถ้าพวกเขาเก็บสามคะแนนได้ก็จะตามฟรีไฟร์บูเวฟเหลือแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับ แม่ห้าคะแนนกับเลขสองนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ก็ถือว่าพลิกล็อกเล็กๆนะครับที่ฟรีไฟร์บูเวฟทำได้เพียงแค่เสมอกับนนทบุรีนะครับในเกมคู่แรก
เกือบแพ้ด้วยครับฟรีไฟร์ครับตามหลังสองรอบเลยครับ
เอาไหลมาแล้ว สุดท้ายไปโดนเกี่ยวครับใบเหลืองมาเลยครับ จังหวะเกี่ยวจังหวะนี้ของเอกพงศ์ของนครนะครับ
ก็ตั้งใจทำฟาวล์เลยครับ ไม่อยากเสียประตูไปก่อนครับเพราะว่าเขาโดนหลุดไปแล้วนะครับ ตัวตัวก็ยอมรับครับยกมือขอโทษครับนครดูครับ ตามความเร็วไม่ทันแล้วครับแล้วไปเหนียวเอาไว้เลยครับโอ้โห ดึงกางเกงแทบหลุดครับลูกนี้ แหม จังหวะจะยิงของเทิดศักดิ์นะครับ ก็รับไปเหลือไหมครับนครคิดเห็น
ระยะเนี่ยใกล้จะเข้ากรอบเขตโทษด้วยนะครับ ใจดึงไว้ก่อนนะครับมาซื้อเกมรับเอาครับ ห้องเย็นท่าข้ามเอาอำพลศรีระแก้วนะครับคนที่ยิงลูกนิ่งดีๆลงมาเลยครับ ก็มีไคลตันด้วยนะครับที่ลงมาเพื่อจังหวะนี้เลยครับ อำพลช้อนใต้ลูกไปเยอะเลยครับลูกนี้ไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยครับแนวรับของทางสุราษฎร์
ยิงเสร็จก็ออกไปพักเลย